Connection established.
คุณรู้หรือไม่ กรุงเทพมหานครใช้สารเคมี พ่นกำจัดยุงลายที่มีอันตรายต่อสุขภาพ มาเยอะแค่ไหนแล้ว ถ้าคุณรู้บอกเราได้นะ ถ้าคุณไม่รู้ ก็ขอให้คุณดูคลิปนี้เพื่อปรับปรุง ปรับเปลี่ยนทัศนคติของคนกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครใช้สารเคมีมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีบวกๆ ถึงเวลาแล้วที่กรุงเทพมหานครจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการลดใช้สารเคมีโดยกำจัด ยุงลายหรือใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนั้นนั้น สำนักงานเขตตลิ่งชันได้ดำเนินการแบบผสมผสานลดการใช้สารเคมีกำจัดยุงลายโดยการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตามสถานที่ต่างๆและหวังให้คนกรุงเทพมหานครมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเขตตลิ่งชัน